ครับผมครับตอนนี้นะครับเราก็ชุดเครื่องแบบพร้อมแล้วเครื่องแบบพร้อมแล้วนะครับมีสายสะพายมีสายล็อกแล้วก็หมวกคนละใบนะครับตอนนี้พร้อมมันสมาชิกทั้งหมด10ท่านนะครับวันนี้ใจกล้าคือ8ท่านอีก2ท่านใจประซิวนะครับ
ไม่ว่าแต่มาซิม
ใจประซิวไม่ขึ้นมานะครับเลยเรา8ท่านนะ8ท่านมีใครบ้างครับสัมภาษณ์คนแรกครับ น้อง
มายุรีลิน
ชิมแปนซีของเรา
ลินสวยค่ะลินสวยลินสวยค่ะ
<laughs> น้อง ลิ้นหรือลิงครับ ลิ้นสวย แต่ก่อนชอบนั่งสมาธิเดี๋ยวนี้นั่งตักผู้ชายแทนครับ <laughs> เชิญ
สู้ๆค่ะ สู้ๆวันนี้สู้ตายค่ะ
มาแล้วครับ สู้ตาย
อ้อมเลยเลย
อ๋อค่ะ
อ้าวรายต่อไปเหยื่อ
อ้าวน้อง
นะครับ
เยียอยู่ทางนี้ค่ะนุ่น
หันหน้าสิครับอย่าหันหลัง
สวัสดีครับไกด์ครับผมเดี๋ยวจะพาไปเสียวกัน
โอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกัน
โอ้
เยี่ยมมาก
นี่ครับนี่แฟ
อ้ำค่ะอ้ำ
นไกลครับ
โอ๊ยใส่ใจเมื่อกี้เหรอคะใส่ใจเมื่อกี้
อ้าวหัตถยาเชิญ
สวัสดีค่ะหัตถยาค่ะ
ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูครับเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวไป ดูครับว่าใครจะอ้วกแตกนะครับใครฉี่ราด
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายเธออ่ะ